โอ้ตบเล็กกระปูอันน่ะไม้ไว้ทุกคนเลย อ่า สร้างทางเบิดก็ สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านน้องไอเดียคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้ก็ทางสาวมุกดาวันก็ได้เดินทางกลับมาหาน้องไอเดียพี่แหละทุกคนเนาะก็คือมื้อนี้ก็ มาแสดงความดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีข่าวดีทุกคนเลย สั้นกับทางสาวมุกดาวันก็สิพาเข้าไปหาและก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทางไอ้สร้างเพิ่นก็กำลังเริ่มทุกคนเลย โดยไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกัน ก็ หลากหลายเนาะ ก็นี่แหละเนาะมื้อนี้ก็กำลังเริ่ม เครื่องมื้อนี้ แมท พุ่นน่ะเอ้ยเจ้าหนูน้อย จ๊ะเอลูก
เย้แม่มุกมาแล้
เอ้
ว
ยคือปากหวานแท้ดีใจบ่
ดีใจหลายหลาย
ดีใจหลาย
เออ
สบายดีป้าลุงกันลูก
สบายดี
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้ว
เลย
กินข้าวกับหยังลูก
กินข้าวกับซีน
ป้าเป็นตาแซ่บแท้ ป้าหนังเงี้ยเฮือนงามบ่ลูก
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่
ดีใจแฮ
ดีใจแฮงเนาะเอ้ยนมนี่แม่มกซื้อนมมาให้
ง โดย ใจเด้อ
พอแม่มกต้องเน้นให้เจ้ากินนมหลายๆช่วงนี้ ต้องกินแต่นม
นมกินนี่นะน้องเดียกินเบิดสองป่องเลย
อันนี้ฮะ
เลย
เบิดแล้วแม่มกซื้อมาให้บ้านนี่
เบิดเลย
เบิดเลย
น้องเดียกินคนเดียว
กินคนเดียว
เลย
เดี๋ยวแม่มก
ตอนเช้าก็กินตอนแรกก็กิน
โดยกินแล้วลูกแม่มกซื้อมาให้แล้วก็กินนมตลอดเนาะเพราะว่าแม่มกจะบ่เน้นขนม
ตะกี้นะกิน ตะกี้แม่หมุกหาที่ท้ายมันกินเบิดสามปอกกินเบิดนี้เลยมันนี่
โดย
อยากกินเอง
อยากกินแห้ง
เลย
อยากกินแห้งก็กินลูกเอ้ย <laughs> ไปยับขึ้นเทิงหัวแม่มกนางน้ำบาดนี่
บ่เห็นนุ่มอ่ะค่ะ ลืมนุ่มอันนี้เบิดละคุยหานมอันนี้แล้วบ่เห็น
แปว
แล้วก็เลยว่าบ่ต้องกินกินนมแล้วก็ซอยไป
เออตายจะมักบ่นมมาเนี่ยลูกอย่าไปอีกลูกวะแม่มกสินั่งบาดนี่โอ้ยตาย
โดย
อึ๊บ พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อนเพิ่นก็โอ้กำลังเริ่มทุกคนเลยผู้ เพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้บ่ลูก
โดย
พุ่นน่ะ หลากหลายคนอีหลีเนาะอันนี้ แซ่บบ่อย่าไปลูกอย่าไป
แซ่บ
แซ่บบ่จะมักบ่แบบนี้
เนาะ
มักเนาะ คือช่วงนี้แม่มกต้องเน้นนมให้เจ้าจะบ่เน้นขนมให้เจ้าเด้อ
โดย
เจ้ายังน้อยกินขนมหลายแคลเฮียนต้องบำรุงนมหลายๆเด้อ
โดย
กินลูกกินอิ่มไปไว้ เมื่อวานนี้แม่มุกซื้อมาให้4กล่องเบิดเลยมื้อเดียว
โดย
สบายดีป่ะลุงในลูกโดยพุ่นน่ะ <laughs> มื้อนี้ก็ทาง นายสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดมื้อนี้บ่ลูก
โดยนี่น้องอาจจะดีใจหลายหลาย
ดีใจหลาย
โดย
ดีใจเรื่องหยังลูก
ดีใจเรื่องเฮ็ดเฮือน
เฮ็ดเฮือนเนาะ
โดย
ก็สิอันน่ะได้สมดังความตั้งใจแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
บัดนี้หันสิได้อยู่เฮือนงามเด้บัดนี้
โดย
ดีใจแฮงเนาะ
โดย
เมื่อคืนนี้ได้ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้ตก มีแต่ตกแต่ช่วงนั้นพู้
ช่วงไหนลูกมื้อวานมื้ออันที่ว่าแม่โมมาหาเจ้าฮะ
โดย
โอ้ โดย เพิ่นมาแต่เช้าบ่ลูกมาเฮ็ดอันนั้นน่ะสร้างนี่
บ่หาสิมา
หาสิมา
โดย
ก็ในที่สุดมื้อที่รอคอยก็มาถึงแล้วเด้อเจ้าหนูน้อย
โดย
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาเฮ็ดหยังนะเอาไม้เรียนเฮ็ด
โอ้เพิ่นสิเฮ็ด ความกว้างความยาวของเฮือนเจ้าเด้ลูกเพิ่นสิเม็ดเฮือนเจ้าเด้
โดย เม็ดบ่นะ
บ่แบบว่า <coughs> แบบ คูณความกว้างความยาวของเฮือนเจ้าลูก
โดย
โอ้ พุ่นน่ะทุกคนเลยเนาะ ทางไอ้สร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ด อ้าดีใจบ่แม่โมก็ดีใจนำเด้อ
โด
ความฝันสิเป็นจริงเด้อเด้นี่
ย
เว้าเป็นบ่ภาษาไทยน่ะ
เขาเป็น
เอาว่าขอบใจเด้อแต่แบบเป็นภาษาใดขอบคุณค่ะเด้
ขอบคุณนะคะที่ซื้อนมมาให้น้องไอเดียค่ะ
โอ้ โอ้แสดงว่าเก่งเด้นี่เว้าภาษาไทยก็เป็น
โดย
เว้าดูค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
เอาเว้าใหม่ดูขอบคุณได้ใดก่อนดูเว้าใหม่ดู
ขอบคุณนะคะที่ซื้อนมมาให้น้องไอเดีย
โอ้ <laughs> บ่ธรรมดาเด้แม่มุกยังว่าบ่เป็นเด้นี่
โดย
โตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะมา เดี๋ยวเฮาลองมาสนทนาภาษาไทยแล้วเบิ่งเนาะแม่มุกกะเว้าภาษาไทยบ่ค่อยเก่งเด้อ
โดย
นมที่แม่มุกซื้อมาให้อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
หนูชอบไหมลูก
ชอบสิ
เออ วันหน้าเอาอีกไหมลูก
เอาอีกค่ะแม่มุก
เออ เอาอีกเนาะ <laughs> ภาษาไทยเอาอีกเนาะ <laughs> เอ้ยลงสุดนะ โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไดว่าภาษาไทยก็ <laughs> เว้าภาษาไทยบ่อยากเก่งเนาะเด้อ
โดย
กะฝึกไว้ขอบคุณค่ะเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
จ้า แล้วก็จ้าเด้อ
โดย
โดย เออ โอ้อ้าสบายดีเด้อพ่อเด้
สบายด
อ
ี
โดยสบายดีเนาะ
ไปเบิ่งเขาอันเครื่องเฮือนหั่นแหละ
เออ โอ้เขิงเฮือนเนาะเออ
โดยและยืนไปเบิ่งเขา
โดย ผมเป็นพี่น้องเลย <laughs> ได้ให้พอตู้มานั่งกับน้องไอเดียได้ป่ะพ่อข้าวหนึ่งเนาะ โดยเอามานั่งนี่ก็ลูก
อันนี้ก็ละ
โอ้ไอ้สร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดมื้อนี้บ่พ่อ แต่ว่าเป็นมื้อตั้งมื้อหยังแล้วเป็นมื้ออื่นบ่
มื้ออื่น
โอ
มื้อนี้เป็นมื้อครึ่ง
้ โดย มื้อนี้เป็นมื้อเคิงเนาะ
มื้อครึ่งไว้
สร้างมานำกันนี่จักคนนี่พ่อ
สี่
สี่ป้า
หาทางบอกว่า
โอ้บ่กล้าเพิ่นก็เข้านำบ่
เอาก็เพิ่นก็เข้านำเข้าไปเฮ็ดนำต่างอยากช่วยหั้นนะเพราะว่าให้เป็นหลายคน
ใครอยู่ได้เนาะ โดย
เพราะว่าอยากให้งานนี่มันก็เร็วแน่เนาะไวแน่
โดยแม่นล่ะ
เพราะว่ามันยานมันช้าไปก็เลยเข้าไปช่วยเพิ่นว่า
โดย
ช่วยในที่ว่าสิเฮ็ดได้ก็ช่วยไป
โดย โดยได้นางนี่ลูกอย่ามาพี่
อย่าเฮ็ดเอาแล้วบ่
<laughs> บ่พาตีลูกพี่ปิ่นมาเบิ่งกล้องพี่กันนะ เออ
คันตัวใดบ่เฮ็ดก็แม่นว่าช่างเพิ่นแหล้วเนาะ
โดย
คือช่าง
อันเท่าใดคูณเท่าใดนี่พอเฮือนนี่ความกว้างความยาว
6 5คูณ6
5 คูณ 6
โดยหรือว่าสิเอ้าอันนั้น5คูณ7ก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าช่างเพิ่นสิว่าแต่ขอบครึ่งหั้นนะ
โอ
แต่ว่าซำใดมันอันนั้นเขาว่ามันบ่ได้ช่วงเพิ่นสิเอา5คูณ 7ฉันเว้า
โอ้ โอ้
ฉัน
โดย
แบบว่ามันอันนั้นน่ะมันแบบว่ามันกระเทินหั้นน่ะ
โดยจักเสานี่นะพ่อ
เก้า
เก้า โอ้ สองห้องเนาะ
สองห้อง
อืมเป็นไงดีใจบ่บาดนี้
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่ลูก
ดีใจแฮง
เอ อสิได้เฮือนงามเลยเด้บัดนี้เนาะ
โดย
เออคันคือว่าทางอ้ายสร้างเพิ่นมาก็คือเว้าหั้นแหละบ่โดนดอก
โดย
คันได้มาเฮ็ดทุกมื้อ
โดย
แล้วเพิ่นได้นอนพี่บ่สบหรือว่าแนวใด
นอนพี่เลยนอนประจำเลย
นอนพี่เลย
โดย
โอ้
ก็อำนวยความสะดวกของเพิ่นเองหั้นแหละ
โดย
คันว่าสิเที่ยวไปเที่ยวมามันก็แต่บ้านเพิ่นก็มาจากนี่ก็มันก็บ่แม่นน้อยเนาะมันก็ไกล
สร้างนี่ บ้านใดเด้นี่เนาะพ่อ
บ้านโพนสว่าง
โพนสว่าง
โดย
ป๊า
มันบ่ได้ใกล้แต่บ้านโพนสว่างนี่
บ่ไกลแล้วอยู่สวรรค์พู้
แม่มกเอ้ย โพนสว่างพุ่นไหน
โอ้พู้นบ่
โดย
โอ้ โอ้อยู่พุ่นโนนสว่างเนาะ
โนนสว่างอันนี้โพนสว่าง
อันนี้โพนสว่าง โอ้โนนสว่างกับโนนสว่าง โอ้ยอย่าคือๆกันเนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บัดโพนสว่างทางบ่เห็นพุ่นก็มีโพนพางอะนะ
เออ โดย
โพนพางอะนะบ่แม่นโพนสว่างอะ
มื้อนี้ค่ะเพิ่นเริ่มขุดบ่พอหรือว่าเพิ่นแทกไว้ซื่อๆมื้อนี้
มื้อนี้เริ่มขุด
ขุดขุมบ่
เริ่มขุดแล้วก็เริ่มเทกระเจือน
โอ้
เทบ่สิตั้งเสาอันนี้
โอ้โดย
ถึงว่าขุดคูบนี่แล้วก็เฮาก็ เท
อืม
ไว้กันเจือนแบบว่ามื้อมันแห้งแล้วก็เอาเสาลง
อ๋อโดยขุดขุมแล้วก็เอาอัน
แล้วก็เอาเสาลงแล้วก็มาเท
กวบอีก
ถมอีกโดย
อื
เทถมอีก
มโดย
แล้วก็มีแต่ว่าก่อแอวมานี่
โดย
ถ้าเฮ็ดในนั้นแล้วเฮ็ดเฮือนดินมันก็ต้องเฮ็ดไปตามขั้นตอนในนั้นนะ
โดยแม่นล่ะพ่อ เสียก็อยากอันสารวนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางอ้ายสร้างเพิ่นก็เฮ็ดพุ่นแหละพู้นน่ะ
โดย
เฮ็ดเรือนเนาะกำลัง <laughs> โดย
กำลัง กำลัง ขอบเครื่องเฮือน
ได้อันนั้นอยู่บ่พ่อได้ เอิ้นหยังบอกเพิ่นอยู่ล่ะว่า
พอแต่งแล้วเพิ่นืขอคารวะเพิ่นแล้ว
อ ม โดย
ก็แนวใดก็เพิ่นผู้แต่งแผ่นผาแผ่นดินเนาะ
โดย
เฮาเกิดออกมาแต่ว่าต่างแต่ผู้เกิดก่อนเกิดหลังแต่ผู้ใดเกิดก่อนก็ได้เหยียบแผ่นดินก่อนแม่นบ่
โดยแม่นล่ะ
ถ้าว่าผู้ใดเกิดนำหลังก็ต้องได้เหยียบนำหลังแม่นบ่
โดย
มันก็แนวนั้นแหละว่าต้องได้เฮ็ดตามขั้นตอนแต่ขอแต่ว่าเฮาบ่ให้ลุกท่วม
โดย อื ม
บุญคุณว่าจังซั่น
โดยแม่นล่ะก็คือเราถามไว้ก็เพื่อ ความละเอียดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือกันเนาะเพราะบางครั้งบางคราวก็
โดยโดยโดย โดย
เพิ่นก็อยากรู้นะพ่อเนาะแต่ก็คือเรานี่ก็ได้เฮ็ดตามถูกต้องประเพณีแหล้วเนาะพ่อเนาะ
โดย โดย
อืม
ต้องได้จัดต้องได้เฮ็ดต้องมีผ้าหวาน
โดย
แล้วก็ไต้ธูปไต้เทียน
โดยเอิ้นบอกเพิ่นคักแน่เนาะ
และข้าวต้ม ข้าวต้มขนม
โอ
แต่เพิ่น้รับได้แต่ของหวาน
โอ
แต่ว่าของคาวและของมี
้
แบบว่ามีเลือดมีหยังแหละเพิ่นรับบ่ได้
โอ
เพิ่นขอ้โทษตัวนั้น
โดย
นะ
<laughs>
แต่ว่าให้ลูกพังเนาะให้มีบทเรียนเนาะ
โดยแม่นคันคือแบบ
เพื่ออนาคต
โดยพอแบบว่าคันสิว่าแล้วก็คือลูกนี่ก็รุ่นหลังเนาะ
โดย
ก็ความรู้ก็ยังบ่เท่าถึงการส่ำนั้นนะเนาะ
ยังบ่เท่าถึงการแล้ว
โอ้คันคือแบบว่าเวลาเราอั่น แบบว่าเอิ้นแบบขอขมาแบบว่าอันเรือนหยังซี้น่ะเป็นผ้าหวานบ่พ่อ
เพราะว่าย้ำย้ายใช้ช่วยได้
โอ้
สมมุติว่าสถานที่เจ้าที่ปลูกสร้างว่าจะเนาะ
โดย
สถานที่นี้เจ้าก็ต้องคารวะเพิ่น
โดย
ในสถานที่เขตแห่งนี้
โดย
และทางลูกนี้จะขอปลูกเฮือนปลูกชาน
โดย
ให้ยับย้ายใช้ช่วยออก
โดย
ลูกก็บ่ได้มาบังคับ
โดย
ขอด้วยความยินดี
อืม
ก็ว่าอันนี้สิ่งที่มันดีว่าฉันจ้ะ
โดยแม่นล่ะ ก็
เขาว่าสิ่งบ่ดีมันก็เป็นสิ่งแบบว่าเป็นของมารสิ่งบ่ดีเข้าใจ
โดยโอ
เป็นในนั้น้
เป็นแนวนั้นเนาะพ่อเนาะ
คันสิ่งดีเลยคือว่าสิ่งที่ว่ามันตามมาก็คือว่าสิ่งที่ชักชิดหรือว่าปีใหม่ว่าฉันว่ายกตัวอย่างอันสิ่งที่ดีหั่นนะ
โดยพ่อโดยโดย
นะ ก็แนวนั้นหั่นนะ
ก็คือมื้อนี้ก็เพิ่นจะเคิงก่อนแบบนี้บ่พ่อ
โดย
โดยเนาะแล้วก็ จะขุดหลุมไว้เนาะ
โดย
นั่นแหละทุกคนเด้อ สร้างใครอยู่ดอกพอสร้างหลายคนอยู่เนาะเฮ็ดเวียกเพิ่นก็คือสิว่องไวอยู่
แม่ เพิ่นก็ ย้อนกำลังหลาย
โดยหลายคนเนาะ
<laughs> หลายก็ดีเนาะคนเนาะ
โดย โดย
คนว่าหลายคนเลยมันดีหลายพี่หลายแกมเพื่องฟ้าเพื่องขวัญเนาะ
<laughs> โดยแม่นล่ะ เออ ซั่นก็เดี๋ยวทางลูกก็ขออนุญาตทางพ่อเข้าไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อพ่อเด้อสักหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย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 
โดยสำบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดี
สบายด
โดี
ทุกคนเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
ย โดยพ่อคือกันเด้
สิ่งที่ดีก็คือให้มานำแบบอันปีใหม่เด้อสิ่งที่ดีๆเหตุมาผ่านมาไกล
อ โดย
ทุกคู่ทุกคนเด้อ
โดยสาธุเนาะพ่อก็คือกันเด้อพ่อเด้อโดยอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่กระทั่งสมุกดาวันก็สิพาไปเบิ่งทางพุ่นแหละบาดนี้โดย
สาธุ เนาะ โดยโดย
อ่ะโอเคเนาะพ่อเฮาก็สิพามาเบิ่งก่อน เล็กๆน้อยๆเนาะ โอ้ยสบายดีเด้อทางไอ้สร้าง <laughs> เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผู้ซึกอย่างนะตัวจุนี่เหรอ ไม่ใช่ก็จะรับ
ขนาดเฮือน
มาบนเขาพุทธคุมสบายแล้ว เออ งอละ
โอ้ตบเล็กกระปูอันน่ะไม้ไว้ทุกคนเลย
บ่ยังอีก ยังอีกบ่ตะปูยอกก็ได้นะ
ก็ตอนนี้ทางอ้ายสาวเพิ่นก็กำลังเริ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้ก็ทางพ่อตู้เพิ่นน่ะเพิ่นก็สิ ขุดหลุมไว้ก่อนเนาะ ขุดหลุมแล้วก็ สิเทกันเจือนไว้ก่อนมื้อนี้
เอาหาแล้วดูแล้ว
เพิ่นละเฮือนก็6คูณ จักสิแม่น6คูณ5จักสิแม่น6คูณ7เนาะทุกคนก็รอตอนต่อไปเนาะเพราะตอนนี้ทางอ้ายสาวเพิ่นก็กำลังเริ่ม
ตีเอาฝั่งนี้ข่าวนี้นี่ก่อน ตีเถียงข่าวนี้เอาซะ ตีข่าวนี้
ตอนนี้ก็คือตีกรอบไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทุกคนเลย
ไว้แท้เลย พอได้เงินกินเบียร์ได้สิ
ก็ทางไอ้สร้างเพิ่นก็โอ้ยมาไกลเพิ่นว่าเนาะก็สิ นอนอยู่พี่เลยทุกคนเลย อืม อืมน้าขออนุญาตถามเด้อว่าเฮือนนี่หาอันเท่าใดคูณเท่าใดนี่พอ
5 6 คูณ 5
6คูณ5เนาะโอ้
ได้บ่
6คูณ5ทุกคนเลยเนาะ ตอนนี้กำลังแมท อ่ะโอเคสะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังขุดขุม โอ้สบายดีเด้อเบาเก้า
เออสบายดีสบายดี
โดยสบายดีเออพุ่นน่ะทุกคนเลยกำลังขุดขุมกำลังเร่งมือ อ่า สร้างทางเบิดก็สี่คนบ่นี่เนาะ บ่สี่ก็ห้าประมาณนี้แหละทุกคนเลย โดยสบายดีเด้อ นางขอถามในแม่นพ่อนี่บ่แม่นสร้างแก้ว
โดย
โอ้ เพิ่งจะเห็นตัวจริงเสียงจริงมื้อนี้เนาะแต่เก่าก็เคยเบิ่งแต่ในคลิป ขออนุญาตถามมันพ่อนี่คนบ้านใดเนาะ
คนบ้านพุทธสว่าง
พลสว่างไปทางใด
ไปทางบ้านพุทธเดือเลย
บ้านพลเดือพุป้ามาไกลเด้นี่เนาะ
ไกลเติบ
แบบว่ามาคือพ่อมารับงานนี่แบบนอนอยู่พี่ได้บ่หรือว่าแนวใด
น่าจะนอนอยู่
โอ้นอนพี่จนเช้าแล้วเลยบ่
มันไกล โดย
ป้าดำไห้ดำนาแล้วเหรอบ่
ยังกำลังดำ
โอ้ <laughs> ต้องได้ไปปานามาได้นี่เนาะ
โดย
เออโดย
ไปลูกสาวกับอ้าย
โอ
นั่น้
ใครเนี่ยแต่ว่ามีผู้ถ่ายเนาะ
โดยลูกสาวลูกชายดำถา
โอ้ถือว่าหลายคนเติบได้นี่เนาะ
คนเรือนก็7 คน
ป้า <laughs> หลายคนอีหลีสายนี่เนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าพุ่นน่ะเอากระแบนตักเลย <laughs> ก็เคยเห็นแต่ในคลิปเนาะทางอันพ่อเพิ่นนี่ก็มื้อนี้ก็มาเจอตัวจริงเสียงจริง อ่า โอเคพ่อแม่พี่น้องทางสมุกตะวันก็ สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะกับมื้อนี้ก็ในมื้อที่รอคอยก็ถือว่ามา ฮอดจอดถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ก็ทางสร้างเพิ่นก็กำลังเริ่มลงมือขุดขุมทุกคนเลย ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษเด้อถ้าว่าไผมีน้ำจิตน้ำใจแบบอยากสมทบสร้างบ้าน ซอยน้องไอเดียกับทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยท้ายนี้สมุกตะวันก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี